ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นะครับ ในช่วงของสถานการณ์ที่มีปัญหาอุทกภัยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ทางด้านของจังหวัดราชบุรีเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการเตรียมพร้อมในหลาย ๆ เรื่อง เรื่องหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่าภายหลังที่น้ำลดแล้วเนี่ยอาจจะมีน้ำเน่าเสียนะครับ จังหวัดราชบุรีเรานะครับ ตอนนี้มีการเตรียมการล่วงหน้าเลยนะครับ ในการทำเรื่องของทางด้าน เขาเรียกว่า EM นะครับก็คือสารที่จะใช้ในเรื่องของการกำจัดนะฮะน้ำเสีย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับทางด้านของคุณพิรุณศรีแสงจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ร่วมมือกับหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ คุณพิรุณลองเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครับว่า ในส่วนของการจัดทำ EM เนี่ยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า EM บอลนะครับ EM บอลนี่ก็เป็นจุลินทรีย์แห้ง เรานำจุลินทรีย์น้ำเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยหลายท่านคงได้ดูตามสื่อตามข่าวต่างๆว่าน้ำเน่าทั้งประเทศแล้วก็ใช้ EM กับ EM บอลมันมายังไงแล้วประสิทธิผลมันเป็นยังไงนะฮะวันนี้ก็ เหมือนที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดบอกแล้วก็คือเรามีการเตรียมการไว้รองรับ หลังจากนี้จะทำไงก็นี้คือเป็นจุลินทรีย์แห้งจุลิน EM เนี่ยทำเป็นจุลินทรีย์แห้งเมื่อโยนลงไปก็จะจมลงไปในน้ำจมลงไปเสร็จก็จะไปย่อยสลายสิ่งเน่าเหม็นต่างๆนะฮะใช้ร่วมกับ จุลินทรีย์น้ำ จะทำให้ น้ำเน่า สิ่งแรกที่เกิดคือกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่าต่างๆจะหายไปและน้ำเน่าเสียก็จะลดลงเมื่อใช้ไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ได้นอกเหนือนั้นคือยุง ที่มากับน้ำเน่าคือยุง แมลงวันนี่โอ้โหโรคต่างๆมากมายตัวนี้จะทำให้ยุงน้อยลงและหรือแทบเกือบไม่มีถ้าเราใช้ไปอย่างต่อเนื่องซึ่งปัจจุบันน่ะน้ำเน่าตอนนี้น้ำยังไหลอยู่เหมือนที่สื่อต่างๆบอกน้ำยังไหลยังใช้ไม่ได้ แต่ในบ้านทุกหลังที่น้ำท่วมเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีกำแพงรอบบ้าน
มันขังอยู่
มันขังอยู่ป้าตุ่มมันก็ในบ้านมันจึงเน่าก่อนข้างนอกไอ้น้ำข้างนอกที่เน่าเนี่ยมันมาจากน้ำในบ้าน
มันไหล
เราก็เลยไปแก้ในบ้านคือเอาจุลินทรีย์เราทำแจกกันเนี่ยนะฮะใช้คำว่าร่วมกับหน่วยงานต่างๆเลยนะหนึ่งบ้านก็คือจุลินทรีย์4ก้อนก้อนหนึ่งจะใช้ได้ประมาณมีประสิทธิภาพก็คือประมาณ5ตารางเมตรกับจุลินทรีย์น้ำอีก1ลิตร ใส่เลยครับจุลินทรีย์น้ำ1ลิตรผสมน้ำ1ถังใหญ่ๆสาดให้ทั่วแล้วโยนจุลินทรีย์ลงไป4ก้อนที่เราให้จัดเป็น1แพ็กเกจ แล้วโดยเฉพาะผู้ที่มาพักแบบเต็มใจในจังหวัดราชบุรีช่วงนี้หลังจากกลับไปน้ำที่บ้านท่านเน่าหิ้วไปเลยคนละ1ชุด นะครับผมนอกเหนือจากนั้น ยังมีการทำจุลินทรีย์น้ำเนี่ยอีก 10,000 ลิตร รองรับหน่วยงานที่ต้องการขอนำไปใช้ในพื้นที่ นะฮะแล้วคาดว่าไม่พอวันนี้นะ หน่วยงานแรกองค์กรแรกที่เข้ามาร่วมคือโรงเรียนดารุณาราชบุรีวันนี้เป็นโรงเรียนดารุณาราชบุรีนะครับร่วมใจนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยปั้นก้อนจุลินทรีย์นะครับและได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกอบจ.จังหวัดราชบุรีท่านวันชัยธีระสัตยกุลสนับสนุนและก็ยังมีนะฮะท่านสสมานิตนพอมรดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ร่วมท่านสังฆราชปัญญากิจเจริญท่านเข้ามาร่วมภาคเอกชนนะครับ ราชบุรีรีสอร์ทสวยๆมีรีสอร์ทบ้านอ้อมกอดขุนเขาสนับสนุน นะฮะเข้ามาร่วมรีสอร์ทบ้านริมเขาสนับสนุนร่วมกันครับ
แต่สิ่งที่ป้าตุ่มสงสัยป้าตุ่มบอกผมมาว่าแพ็กเกจนี้นะฮะ
ครับ ครับ
หลังจากน้ำลดเนี่ยป้าตุ่ม หลังจากน้ำลดเนี่ยป้าตุ่มสงสัยว่าแพ็กเกจนี้ที่คนที่อพยพมาที่ราชบุรีจะได้หิ้วกลับไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมป้าตุ่ม
นั่น <laughs> มูลค่า
อยากถามเพราะว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่หรือว่าหิ้วไปแล้วต้องเสียพอไปรับที่ไหนแล้วก็หรือต้องไปซื้อหรือยังไงเนี่ยใช่ไหมป้าตุ่มสงสัยตรงนี้มากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
ไม่มีราคามีแต่ใจ
ทำแล้วฟรีแพ็กเกจนี้ฟรี
อ๋อทำแล้วแพ็กเกจฟรีด้วย
ฟรีครับ
มี
ค่ะ
ในส่วนของทำแพ็กเกจเนี่ยมอบไปที่ศูนย์ต่างๆเลย ศูนย์ต่างๆทุกศูนย์เนี่ยนะแล้วก็พอเวลาจากราชบุรีจากศูนย์พักพิงเนี่ยน้ำลดแล้วหิ้วกลับเลย
ใครอยากกลับบ้านหิ้วออกไปด้วย
ใช่
ฟรีไหมฮะฟรีนะครับ
เป็นของฝากฟรีฟรี
ฟรีนะครับเนี่ย
คือตอนนี้เราเริ่มทำเนี่ยประมาณ5วันก้อนเนี่ยถึงจะใช้งานได้
โอ้ ครับผม
เราเริ่มวันที่1ใช่ไหมฮะ
เพราะน้ำนี้ยังไม่ลดนะครับ
ยังไม่ลดแล้วคราวนี้ศูนย์แต่ละศูนย์ถ้าต้องการปริมาณเท่าไหร่เนี่ยนะฮะปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่าทำเท่าไหร่มันไม่พอเราพยายามจะเสิร์ฟให้ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณได้สัก1,000 ชุด
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราหายากและมีปัญหามากคืออะไรรู้ไหมครับทั้งประเทศเลย
ค่ะอะไรคะ
ขวดน้ำ
อ๋อขวดเปล่าใครมีขวดเปล่ามาบริจาค
เนี่ยขวดลิตรขวดน้ำดื่มลิตรเนี่ย
ขวด 1 ลิตรขวด1 ลิตรโอเคค่ะ
ขวดน้ำดื่มลิตรซึ่งเราหายากมากๆตอนนี้นะฮะที่สำหรับจะแพ็กเกจให้เรามีเราทำนะฮะส่วนหน่วยงานที่จะเอาไปร่วมฉีดในน้ำเน่าต่างๆนะเอารถมาเอาถัง200 ลิตรมาร่วมกันนะฮะแพ็กเกจนี้ศูนย์ผมว่าข้อมูลตรงนี้ ท่านมรกิจประสานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะฮะ ศูนย์ละเท่าไหร่เท่าไหร่แจ้งมานะครับแล้วเราประสานช่วยเหลือกันวันนี้ปัญหานี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะป้าตุ่มต้องพูดท่านนรกิจต้องประชาสัมพันธ์ผมต้องทำทุกคนเอาส่วนนี้มาร่วมกันผมเชื่อมั่นว่า คนที่เข้ามาในราชบุรีตอนนี้ขับรถออกไปท่านไม่เคยเจออะไรก็จะเจอรถจะติดสนั่นลั่นโลกกันนะ
ครับผม
เรามาช่วยกันต้อนรับทำสิ่งดีๆนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ใช่ผลิตไฟฟ้าอย่างเดียววันนี้ไม่มีหน่วยงานครับมีแต่คนไทยหัวใจช่วยเหลือกัน
ครับ
ตรงนี้สำคัญครับผมนะครับ
ครับคุณพิรุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับผมกับป้าตุ่มก็แล้วคุณสุพจน์นะฮะสื่อมวลชนก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ
ครับผม ครับผม
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีโรงเรียน
ครับผม ดารุณ
ดรุณาราชบุรีนะครับแล้วก็บรรดาน้องๆทั้งหลายที่มีจิต
ครับผม
ท่านสสมนิต
อาสา แล้วก็คุณมานิตนพอมรบดีนะครับทุกคนเนี่ยนะครับที่ได้ร่วมกันทำสิ่ง
ครับผม ครับผม
ร่วมเหนื่อย
ที่ดีๆแล้วก็จะมอบให้กับผู้ที่ต้องการนำไปทำให้บ้านเมืองสะอาดนะครับครับ
มา
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ